สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Thitipong Phasom รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกสาม สามศูนย์สี่หก สองศูนย์สามเก้าหนึ่งครับ วันนี้มาดูโจทย์การบ้านข้อที่ สาม นะครับ ให้ออกแบบแผนภาพ ยู เอ็ม แอล Use Case นะครับ โดยใช้ชื่อ เอ ที เอ็ม อาร์ เอ็ม ยู ที ที นะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูโปรแกรมที่เราออกแบบไว้เลยครับ นี่ครับ ชื่อระบบของเราก็คือ เอ ที เอ็ม อาร์ เอ็ม ยู ที ที นะครับ ส่วน Actor นะครับ ก็จะมี Manager นะครับ แล้วก็ Person นะครับ Manager ก็จะมีการเช็คนะครับ เช็คก็จะมีไว้สำหรับเช็คยอดเงินของ เอ ที เอ็ม นะครับ ส่วน Withdraw นะครับ ก็ลงมาเป็น Deposit นะครับ ต่อไปก็ Transfer นะครับ แล้วก็ Log out นะครับ แล้ว Create Account นะครับ Account นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น include ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ include ส่วน Manager Manager Create Account นะครับ จะมีการเชื่อมโยงลงมาตรงนี้นะครับ เชื่อมโยงกับตัวนี้นะครับ เป็นส่วนระบุข้อมูลของบัญชีนะครับ ส่วน Person นะครับ ก็จะเชื่อมโยงมาได้เหมือนกันครับ ก็จะทำเหมือนกับ Create Account เลยนะครับ ต่อไปก็จะมาที่การล็อกอินนะครับ ส่วนการล็อกอินนะครับก็ เราต้องการล็อกอินก่อนเข้าไปที่การเช็คระบบ เอ ที เอ็ม นะครับ ก็จะมีการล็อกอินก่อนนะครับ นี่ครับ ก็จะมีการล็อกอินก่อนนะครับ ที่จะใช้สำหรับเช็คยอดนะครับ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะ extend นะครับ ก็ ก็ต้องมีการใช้งาน สอง ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ชื่อ hidden invalid password นะครับ นี่ครับ ตัวต่อไปก็ hidden about นะครับ เป็น extend หมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีการเช็คว่า password ถูกต้องไหมครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดการ password นะครับ ต่อไป Exchange อีกตัวนะครับ ของตัวนี้ครับข้างล่าง Exchange Evaded Detection Account นะครับ ก็คือ เมื่อเราจะมีการโอนเงินไป ไปที่ทานทาน transfer เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเช็คว่ามีบัญชีปลายทางถูกต้องไหมครับ ก็จะชี้ไปที่ transfer นะครับ ตัวนี้ชี้มานี่นะครับ เท่านี้ก็จบระบบของ เอ ที เอ็ม อาร์ เอ็ม ยู ดี ที แล้วนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ